ชุดไม่ได้ เออเดี๋ยวกดรายงานเลยอ้ายเปิดละ กดรายงานเลย ไม่ต้องได้เล่นยูทนี้ ฉันต้องมาเสียสุภาพจิตอะไรกับคนพวกนี้น่ะ เฮ้ย กางเกงในขายไหม พี่โอนมาก่อนแล้วพี่ค่อยเลือกนะ มันเสียเวลาในการคุยค่ะ เกลียด เกลียดพวกนี้จังเลยหนูรู้สึกเสียสุภาพจิตมาก Hi จี จี พี่นิวโอสวัสดีนะ Hi นิวโอ ไทย หวยไทย หวยหุ้นทัก พี่เบียร์เหรอ อ๋อ พี่ชาติดตามไอจีหนูแล้วนี่ พี่ภูมิอะไรอยู่ มอนสเตอร์สวัสดีนะ อี วาย สวัสดีค่ะ ดีเจโมโหละ โดนเทมา โอ้ย อยู่ในชอบทะลึ่ง เออ ฟันออกหูเลยไม่ยังยังยัง อันนี้ยังเบสิก อันนี้เบสิก ต้องแบบวันนั้น You pretty baby อุ้ย so cute พูดจาก็น่ารัก ป่าชอบ ป่า ไม่ต้องพูดดีๆก็มาก็ได้นะ เราก็หยอกได้แต่แบบ ดูก็ดูฟรีจะมาสั่งอีก บักปอบเอ้ย บักปอบ พี่ชา พี่ชาจะเข้ากลุ่มเหรอ กลุ่มเปิดหมดนะคะทุกคน มันเป็นกลุ่มไลฟ์สดเปิดหมดนะคะ พี่พี่ทูสวัสดีนะ แม่นครับ นุ่งผ้าเช็ดตัวก็ดูมาละบิน เออใช่ไหม บินด้วยแล้วใครรับผิดชอบ บินด้วย ขนาดเสียงด่ายังน่ารักใช่ไหม พี่ภูสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่วาร์ปหรอ วาร์ป number one ไม่รู้จะบอกไม่ถูก เปิดโหมดอะค่ะ แต่แบบจะไม่กักแบบนี้ จะไม่มีกักแบบนี้แต่เปิดโหมดเลยเงี้ย จริงอะดิใช่พี่ยุทธนาสนใจสมัครไหมคะ ใช่แล้ว แต่มีค่าสมัครนะ ไปดูได้ไหม ตัวเองต้องถือมาร้อยหนึ่งอะ ไอรอนสวัสดีค่ะพี่แมนสวัสดีค่ะ โอ้คันจมูก มันก็จะไม่กักแบบนี้มันก็จะไม่สุดอ่ะเออใครอยากเสียน้ำทักเลยค่ะไอดีไลน์หน่อยครับเดี๋ยวพี่ทักมาในบิโก้ได้ไหมคะ หรือว่าหอยเด็กก็ได้ H O Y D E K ค่ะ สมัครอะไรกลุ่มไงกลุ่มเปิดหมดนะคะจะไม่กักจะไม่กักแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือกัก วันนี้มาแปลกอะไรเหรอพี่หมอ กดติดตามแล้วทำไมมัน ทำไมไม่ไป เฮ้ยเดี๋ยวพี่กดติดตามเดี๋ยวหนูสี่ทุ่มหนูจะลงไปตอบไงสี่ทุ่มนิดๆหนูลงไปตอบ ต้องเป็นประมาณไหนต้องอีกอ่ะ หมดหมดนอกหมดในเหรอใช่แล้ว หมดเลยค่ะหมดเปลือกเลยวันนี้โชว์ไงใช่ ก็ประมาณเนี้ย เอาซะผมขึ้นเลยใช่ไหมตัวเองอยากสุดไหมอยากเสียน้ำบ้าอยากเสียน้ำตัวเองต้องทักแชทเข้ามาแล้ว ตัวเองต้องทักแชทเข้ามาถ้าอยากเสียน้ำทักแชทเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปเสียน้ำค่ะคืนนี้คืนนี้มีไลฟ์สดนะ คืนนี้มีไลฟ์สดนะคะแบบเอ้ย
รอไม่ไหว อยากจัดปาร์ตี้
เออคืนนี้มีไลฟ์สดนะ
นี่เลย Lazada เจ็ดเจ็ดเด็ดวันเลขเบิ้ลไม่ต้องรอลดแรงสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปทุกๆห้าร้อยลดเพิ่มสามสิบบาทส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
ทักมาในจีก็ได้ค่ะสมัครเข้าแล้วครับ พี่สิงห์สมัครแล้วเหรอ หนูยังไม่ได้ส่งลิงก์เลยพี่สิงห์
กรกฎาคมนี้ช็อปเลยที่
<laughs> ขี้เกียจดื่มเดี๋ยวล่างสองมาเออก็ไม่ต้องกินดิ
ผสมผสานกาแฟ
เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเลิกกับแฟนพี่โบ๊ทรู้ตัวหรือยัง
เข้มข้น
พี่โบ๊ทรู้ตัวยัง มันดูน่าเบื่อพี่โบ๊ทถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆไงผู้หญิงเขาเบื่อเรา งั้นก่อนส่งมาแล้วอ๋อวันก่อนส่งมาแล้วพี่สมัครแล้วตอนไหนอะ สมัครวันนี้เหรอ ให้ไปหาที่ห้องเลยใช่ไหมใช่แล้ว อ๋อ แต่หนูหาแชทพี่ไม่เจออ่ะหนูพยายามหาอยู่นะรู้แล้ว น้องแพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โชคพี่โชคอะไรอยู่ พี่โชคของหมิวหมิว อาจารย์ชอบเรียกหนูว่าหมิวเนี่ย เลิกพอตีไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ หมายถึงพี่อ่ะ <laughs> หมายถึงพี่อ่ะ